มาดูครับ เดือนนี้จัดกางเกงไป ห้าตัว เกือบล้านวอนขาดอีกนิดเดียว มือหนึ่งนี่หนักหน่อย นี่ล่อไปเกือบสองแสน สองแสนนะตีไปสองแสนเลย นี่มือหนึ่ง แต่ทำไมหนังมันแปลกๆว่าป้ายมันน่าจะดีอยู่มั้งอืมเดี๋ยวดูกระดุม มันแท้แหละ ดูทรง เนี่ย ดูดี บ้านเราก็ตัวประมาณนี้แหละ หกพัน เดือนนี้เดือนเดียวครับ ล่อไปเกือบล้านวอน สีดำนี่สวยมาก ใส่เรือแล้วไว้ขายต่อ ยี่สิบเก้าหมดเลย จัดนี่มาอีกนี่ เตาบูหลิวปีสามแปดเลี่ยมทอง องค์เล็กจิ๋วนะ เลี่ยมทองบาง อันนี้ก็เท่าไหร่ สองแสนเจ็ด ก็ตกประมาณ ห้าพัน ห้าพันห้า หกพัน หกพันกว่า เกือบเจ็ดพันนะเนี่ย อ๋อ เลี่ยมทองบางครับ ก็ราคาน่าจะโอเคอะ ไปได้